สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โบนะคะจากนิสสันเมกาค่ะ
โยค่ะ จากนิสสันเมกาค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเรานะคะพากันมาออกบูธนะคะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นเอง อยู่ชั้นไหนคะน้องโย
ชั้นหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็อยู่ฝั่งฟิว
ใช่ ฝั่งสเปล
ฝั่งสเปล
ใช่ค่ะ เรานะคะจะอยู่กันที่นี่นะคะ ยาวเลยค่ะ ทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่หยุดนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะอยู่กันถึงตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำของหนูไม่มีไหม พูดไปก่อน
อ๋อเดี๋ยวสักครู่ อ่ะโอเค ไม่เป็นไร ไม่น้องเสียเดี๋ยว ขั้นตอนแรกก่อนเอ้ยไม่ใช่
ฮัลโหลหนึ่งสอง
เล่นเล่นมากเกิน
อ่ะอย่าเกรง
อ่ะอันดับแรกก่อนเลย
มา
เดี๋ยวโบจะพาไปดูรถนิสสันอเมร่านะคะ ซึ่งตอนนี้เรามาลงอยู่แค่
ค่ะ
2 คัน ก็คือมีนิสสันคิกกับนิสสันอเมร่าเดี๋ยวโบจะพาไปดูนิสสันอเมร่าก่อนเลย
ไปเลยจ้า
อ่ะ สำหรับเจ้านิสสันอเมร่าตัวนี้นะคะ ตัวที่เราเอามาโชว์นะคะ ก็คือตัว Almera VL นะคะ 1000 Turbo นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ รุ่นพิเศษรุ่นล่าสุดเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ โปรโมชั่นในงานนะคะ วันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 9,999 บาทค่ะ หรือนะคะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน 4 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าใครนะคะอยากได้ส่วนลดพิเศษแบบจัดหนักนะคะ แอบกระซิบบอกว่าเข้ามาในงานนะคะ ได้รับส่วนลดพิเศษแน่นอน
ใช่ค่ะ
ใช่ และสำหรับ
อ่า
ลูกค้านะคะข้าราชการนะคะ รับเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีสำเนารถเก่าเนาะเป็นลูกค้าเก่านิสสันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
สามารถเอาสำเนานะคะมาแนบกับสัญญาได้นะคะ รับฟรีเลยนะคะ ค่า maintenance ก็คือ 6 ครั้ง 3 ปีเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวโวจะพาไปดูนิสสันคิกบ้างดีกว่า เดี๋ยวให้น้องโยพาไปชมนิสสันคิกกันเลย
ใช่ อันนี้จบยัง อันนี้ได้ดอกเบี้ย 0%กี่ปี
จบแล้ว 4 ปี
4 ปีเยอะนะ
ใช่ อ๋อได้ภายในอาจจะมีในเรื่องของพลังนิดนึง
ได้
ต้องเตือนก่อนเพราะว่ามันน่ากลัว
<laughs> ขึ้นพลังเยอะเนาะ
ใช่ เพราะรถเราแรงพลังเยอะค่ะ
พลังแรงพลังเยอะปะไปดูคลื่นพลังพี่โรพี่บอกเข้าฝั่งนี้สิ
ไปเดี๋ยวเราพาไปดู
พี่โรเข้าฝั่งนี้
เริ่มงงกันแล้ว
ขอดูคลื่นพลังหน่อยได้ไหมว่าพลังมันแรงแค่ไหนพี่โบ
เอาจริงไหม
เออ
คืออย่างนี้น้องโย ไอ้นิสสันอเมร่า
ยังไง
ปกติมันแรงมากเวลาเราจับพวงมาลัยนะคือปกติมันปื๊ดขึ้นเลย
เออ เออ มันมืด
ลองดูไหม
มันไม่ดังใช่ปะ
ใช่ ลองดูไหม
ได้ได้มันเป็นยังไง
อุ้ย เนี่ย
อุ้ยแรงมาก ไปหาหมอไหม
พี่ว่างั้นแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า
อ่าค่ะ ข้างในมีอะไรบ้างพี่โบตัวนี้
อ่ะ สำหรับเจ้า Nissan Almera Turbo ตัวนี้รุ่น
อ่า
VL นะคะ
ค่ะ
ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ
อ่า
มาพร้อมคอนโซลหน้าแล้วก็แผงประตูนะคะ เป็นหนังหมดเลยเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ
ใช่
Ambient Light มาให้ด้วยนะคะ
จ้ะ
สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็คือจะมีหน้าจอแบบนี้เลย เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto นะคะ แล้วก็จะมีกล้อง 360 องศานั่นเองนะคะ ไปไหนมาไหนในเมืองนะคะ ขับสะดวกมาก เพราะว่าเราดูได้ทั้งหน้าหลังซ้ายขวาเลย
ใช่รอบคันเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความสะดวกสบายนะคะ
ใช่
แล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจให้กับผู้ขับขี่ด้วย
ปลอดภัยมีอะไรบ้างอะ
อ่ะถ้าส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยอันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ
อ่า
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธพูดสื่อสารผ่านสั่งงานผ่านพวงมาลัยได้นะคะ
อ่าใช่
แล้วก็จะมีในของระบบ cruise control ให้ด้วย ซึ่งตัวนี้จะเป็น cruise control ที่จำกัดความเร็วนะคะ
มาใหม่เลยใช่ตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ เป็นแบบโฉมใหม่แบบ V shape เลยมาพร้อมโลโก้ใหม่ด้วยแบบ
เออ มันเลิศ
สวยมาก
แล้วก็เนี่ยพิเศษ
ล้ำสมัยมาก อ่ะไอตัวนี้
พิเศษมาก
ไอตัวนี้บอกเลยว่าพี่ชอบมาก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะปกติขับรถคนเดียวอย่างเงี้ยคือชอบหลง
อ่า เชื่ออยู่
หลงแล้วแบบบางทีเราไปกลางคืนอย่างเงี้ย
หลงเก่ง อ่า
คือเราไม่รู้ว่าแบบเราอยู่ที่ไหน
อ่า
เราแบบว่าเราอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย
เออ
ซึ่งตัวเนี้ย SOS เนี่ยเขาสามารถช่วยเราได้ก็คือถ้าเกิดเราเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ
อ่าอ่า
เราสามารถกดปุ่มนี้แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ call center โทรมาหาเราทันทีพร้อมบอกพิกัดแล้วก็ตำแหน่งเรา
ใช่
ใช่ทีนี้ก็จะแบบอย่างผู้หญิงอย่างเราอย่างเงี้ยก็คือปลอดภัยอุ่นใจใช่ไหม
ใช่และที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
ตัวคันเนี้ยถ้าเป็นตัวท็อปกับตัวรองท็อปใช่ปะมันจะมีตัวแอปพลิเคชัน
ค่ะ อ่าใช่
หารถได้
ใช
คือใครที่แบบเฮ้ยมีแฟนใช้สองเครื่องได้
่ ใช
เราอยู่ตรง่ไหนเราหลงตรงไหนเราสามารถดูในแอปพลิเคชันมือถือได้ถูกต้องปะแล้วสามารถดูสถานะว่ารถเรา
ถูกต้อง
ในเรื่องของตัว ลมยางตรงไหนมันมีปัญหาอะไรเงี้ยสามารถเช็คได้เลย
ใช่ ซึ่ง บอกก่อนว่าระบบ SOS และระบบตรวจวัดลมยาง
ค่ะ
ในอยู่ในรถราคา 600,000 กว่าบาท
699
มีแค่นิสสันเท่านั้น
ใช่
ใช่ เพราะปกติตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยจะมีอยู่ในรถยุโรปนะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็พรีเมียมอย่างเดียว
ใช่
แต่นี่สันอเมร่า
อันนี้คือเราแบบเสริมมาให้
ใช
แล้วพี่ก็ชอบในส่วนของที่น้องโยว่าเมื่อกี้คือ
่
Nissan Connect ใช่ไหม มันทำอะไรได้บ้างนะคะน้องโย
ใช่นิสสันคอนเน็ก มันสามารถดูสถานะได้แล้วก็สามารถแบบดูว่าเฮ้ยรถเราอยู่ตรงจุดไหนแล้วเราสามารถใช่แล้วเราสามารถเขาเรียกว่าจำกัดเส้นทางได้ว่าเฮ้ยรถคันนี้ห้ามออกจากเส้นทางนี้นะถ้าสมมติมันออกปุ๊บมันจะเตือนในแอปพลิเคชันมือถือเลย
ค่ะ อืตรวจหา GPS อ๋อ
ใช่แล้วก็ตัวเนี้ยสามารถดูได้เลยว่ารถเราขับได้กี่กิโลน้ำมันเท่าไหร่แล้วสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้ถูกต้องปะ
อื ม ต้องบอกว่าล้ำมาก
จริง
ล้ำจริงๆ
รีโมทก็เป็นรีโมทแบบใหม่
อ๋อรีโมทเขาบอกว่ารีโมทก็จะ
ใช่ไหม
อะไรนะสั่งสตาร์ทผ่านรีโมทได้สั่งสตาร์ทผ่านโทรศัพท์มือถือได้เพียงแค่โทรศัพท์ของเรานะคะโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทั่วทุกมุมโลกนะคะสามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้กับรถเราได้เลย
สตาร์ทรถ ใช่ อุ่นเครื่องได้ ใช่ อ่า ถูกต้อง
ใช่
แล้วที่สำคัญตัวนี้มีเตือนออกนอกเลนด้วย
ตัว Blind Spot Lane Departure ค่ะ
แล้วตัวนี้มี option ใช่ตัวนี้ก็จะมีแบบเวลาเราแบบเบรกฉุกเฉินก็มีใช่มันจะเตือนก่อนชนก่อนปุ๊บมันก็จะเบรกให้ถ้าสมมติลูกค้าไม่เบรกมันก็จะเบรกให้อัตโนมัติแล้วก็จะมี Rear Traffic Cross Alert ก็คือเวลาเตือนขณะถอยหลัง
อื
ใช่เวลาเราอยู่ในแบบปั๊มอะไรเงี้ยเราจะถอยหลังปุ๊บรถข้างๆมามันก็จะเตือนก่อนนะคะใช
ม ค่ะ แล้วก็จุดเด่นหลักๆเลยของเจ้า
่
Nissan Almera Turbo ก็คือความกว้างนั่นเองค่ะ
ใช่
ต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารตอนหน้าหรือและผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยอยากบอกว่าคือวิสัยทัศน์การมองดีมากนะคะแล้วก็กว้างมากแล้วก็สบายมากเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูท้ายรถกันดีกว่าว่ามันกว้างแค่ไหน
อืม ใช่ สบาย ใช่ ได้เลยไปด้านหลัง
โอเค
ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ด้วยนะสีนี้จะเป็นสี Grey Sky Pearl นะคะเป็นสีพิเศษเลย
ใช่ ค่ะ อ่ะจันช่างเป็นไงคะน้องโย
มันกว้างจริง กว้างมาก
กว้างมากเลยนะนี่คือแบบ
ใช่
พี่สามารถเข้าไปนอนได้เลยเชื่อปะ
กี่ลิตรนะหนูลืม
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
จริง 2 คนได้นะ
บางทีก็เชื่อบ้างก็ได้
เออ
จริงคือไม่ต้องลำบากหรอกกูเนี่ย
ใช่ <laughs>
เดี๋ยวข้างในมีคลื่นพลังไหมข้างในมีไหม
มีขึ้นพลังปะอันนี้คือพลังไม่ใช่นะเสียงกลเสียงกลหลับ
เป็นคนที่แบบโยขึ้นมากอ่ะโอเค
อ่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่บอกเนาะตัวนี้จะมีกล้องรอบคันแล้วก็จะมีกล้องด้านห่ลังตัวนี้จะเป็นโลโก้ใหม่ให้ด้วยแล้วที่สำคัญไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟท้าย
อ่ะใช
LED เป็นทรงบูมแม่ลงด้วย
ใช ใช่ตอนนี้จะเป็น LED รอบคันเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้เขาเรียกว่าเสาอากาศเป็นแบบฝังให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แบบเป็นฝั่งกระจกเนาะ
ใช่
อ่ะโอเคก็
แล้วไป
สีเมื่อกี้น้อง
เป็นสีเกใช่
โยบอกไปแล้วไอ้ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษคือสีใหม่นะคะ
สีใหม่
Grey Sky Pearl ซึ่งเรามี2ทางเลือกด้วยก็คือสามารถเลือกสีแบบนี้ทั้งคันได้หรือจะเลือกเป็น two-tone ก็ได้
เฉพาะตัวท็อป
ใช่เฉพาะในรุ่น VL นะคะก็จะมีอย่างตัวนี้เป็นฟ้าหลังคาดำก็จะสวยไปอีกแบบนึงเลย
ใช่ ใช่ค่ะมันจะดูสปอร์ตขึ้นสำหรับใครที่แบบชอบแบบแต่งๆอะไรเงี้ยเราก็มีชุดIgnite
เนาะ ใช่ค่ะ
ให้ถ้าใครอยากได้ซื้อเพิ่มได้หรือบวกเพิ่มเข้าไปได้
ใช่เป็นชุดแต่งใช่ค่ะหรือว่าล้ออาจจะแบบทำเป็นทำสีเนาะปัดเงาหรือว่าใส่แม็กก็ได้ที่จริงโปรโมชั่นเยอะมากไหนทิ้งท้ายก่อนที่เราจะไปนิสสันคิกขอทิ้งท้ายในเรื่องของโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งค่ะ
แต่งให้พิเศษก็มี อ่ะ ค่ะ ตัวโปรโมชั่นของ Nissan Almera ตัวนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 9,999 บาท หรือเลือกเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ 48 งวดก็คือ 4 ปีนะคะ แล้วก็พิเศษใครเป็นลูกค้าเก่าของ Nissan ก็จะมีแพ็กเกจ save save ให้ก็คือ 6 ครั้งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นข้าราชการได้รับปะ
ถ้าเป็นข้าราชการก็จะมีส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทเมื่อกี้ที่น้องโยพูดไปก็คือดาวที่
อืม
25 4 ปีก็คือได้ดอกเบี้ย
อ่ะใช่ค่ะ พิเศษใช
0% เลย่นะคะ
หรือ ใครที่แบบหุ้ยอยากได้เงินแบบอยากใช้เงินออกรถน้อยๆเป็นยังไงบ้างพี่โบ
ก็ถ้ากรณีที่แบบว่าดาว 9,900 ของเราต่ำสุดเริ่มต้นหรือแบบ
ค่ะ
อยากดาวแบบว่าสูงหน่อยแต่ว่าอยากได้ส่วนลดด้วยเราก็มีให้
ใช่หรือใครชอบแบบแต่ง
สาม
รอบคันก็มีให้
ใช่สามารถมาหาเราที่บูธฟิวเจอร์พาร์ครังสิตได้เลยอยู่ที่ไหนนะคะ
ใช่ ชั้นหนึ่งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ฝั่งอะไรนะ
โซนสเปลนั่นเองโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว
ลืม อยู่ใกล้กับตรงเนี้ย
H&M
H&M
ข้างๆกัน
H&M ไม่ใช่ H&M
หิวแหละเดี๋ยวเราไปดูนิสสันคิกกันต่อเลยค่ะ
หิว วนปะวนไปฝั่งนี้
ความสวยรอบรถเข้ามา
อ่ะอันไหนดูความสวยหน่อยนะคะความสวยรอบรถ
สวยนะ แล้วก็ได้ล้ออลอยแล้วที่พิเศษนะตัวเนี้ยได้กระจังหน้าใหม่ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะว่านิสสันอเมร่าได้กระจังหน้าใหม่ได้รีโมทแบบใหม่แล้วก็โลโก้แบบใหม่ด้วยนะคะแล้วถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมีไฟตัดหมอกให้เนาะ
เขาไม่ได้ถ่ายเรา
ป่าไปดูนิสสันคิกเลยตืดตืดตืด
อ่ะไปค่ะ เจนเจ
แทนคลื่นพลังไหม
อันนี้ก็มีพลังบุญนะ
ยังไงจับสิมันมีคลื่นพลังไหม
โลโก้โลโก้
เอ้ย
วิดังมากคลื่นพลังเยอะมาก
อ่ะจริงๆนะจบ LIVE เนี้ยเดี๋ยวพี่อ่ะต้องไปละ
ไปไหนไปหาหมอ
ไปหาหมอก่อนเพราะว่าใช้เยอะมากคือแบบขอกันมาเยอะมากจนแบบไซนัสจะขึ้นแล้วตอนนี้ โอเคต่อมาในรุ่น Nissan Kicks e-Power อ่ะตัวนี้นะคะจะเป็น
ใช่
รุ่น Limited
ตา ใช่ตัวนี้จะ
เรียกว่ารุ่นอะไรนะคะ
Star Edition ค่ะตัวนี้จะเป็นแบบ Unlimited เลยมีกี่ร้อยคันนะพี่โบ
300 คันแต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วต้องบอกก่อนเพราะใช่ตัวนี้
ทำไมอ่ะขายดี อ๋อขายดี
ยอดจองเยอะมากเพราะว่าเขาทำมาเขาเรียกว่าอะไรเป็น
หรอ
limited ใช่ไหมเขาผลิตแค่300 คันเพราะฉะนั้นน่ะ
ใช่
ด้วยความที่แบบคนเราอะอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
Unlimited พิเศษหน่อยก็อยากได้
ใช่มันต้องมีของมันต้องมี
มันพิเศษยังไงมันมีอะไร
ก็คือตัวนี้นะคะในเรื่องของกระจังหน้าสังเกตได้ว่าแถบตรงนี้เขาอ่ะจะเป็นปกติจะเป็นสีเงินแต่อันนี้เราทำเป็นสีดำนะคะในเรื่องของกรอบไฟด้วยแล้วก็จะเป็นสีดำข้างล่างใช่ตัวแทงข้างล่างก็จะเป็นสีดำสังเกตได้ว่าด้านหน้าคือจะดำล้วน
ใช่ใช่ ตัว นี่ด้วย ใช
เล่ยนะคะแล้วก็พอในส่วนของด้านข้างเดี๋ยวเราจะพากันไปดูกันแต่ตอนนี้ขอบอกโปรโมชั่นก่อน
ก็จะเป็นสติกเกอร์ โปรโมชั่นไว้ทิ้งท้ายไหมหรือยังไง
เปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบอกอีกทีนึง
เปิดไปก่อนเดี๋ยวออนเอง
ใช่เผื่อใครอยากถามเอ๊ะเผื่อแบบว่าเข้ามาปุ๊บโปรเราทิ้งโปรไปแล้วใช่ไหมมาไม่ทันเดี๋ยวเราบอกอีกรอบ
อ่ะโอเคถ้ายังไงก็ตัวเนี้ยอ่ะโปรโมชั่นนะคะดาวเริ่มต้นอยู่ที่
19,999 บาทนั่นเองค่ะ
19,999 บาทหรือ ใครที่แบบหุยฉันมีเงินอยู่แล้วฉันอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษก็เอาไปเลย5ปีนะคะดาว 25% นะคะแล้วพิเศษยังไง
ดอกเบี้ยพิเศษเท่าไหร่คะ
0% 5 ปีจ้า
ว้าว
แล้วพิเศษยังไงใครเป็นข้าราชการนะคะรับเพิ่มไปอีก 10,000 บาท
10,000 บาท
แล้วยังไงอีก
แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่าค่ะที่
อ่ะ
มีสำเนารถนะคะแล้วก็ออกนิสสันตัวนี้รับไปเลยอีก 10,000 หรือลูกค้าที่
ใช่ อุ๊ยลดนะ
สมมุติว่าเราใช้นิสสันอยู่ แล้วเราจะออกนิสสันใหม่
นะ
อันนี้เขาเรียกว่าลูกค้าตรงสิทธิ์รับเพิ่มอีก 10,000 บาท
10,000 บาทแต่ว่าอัน่เนี้ยก็คือมันจะมีขั้นตอนของเขานะว่า
ใช ใช่ในการเช็ค
ลูกค้าจะได้รับสิทธิ์ไหมอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็
ใช่ค่ะ ถูกต้อง แล้วก็จะมีในส่วนของส่วนลดพิเศษ
ยังไง
เราขออุบไว้ถ้าอยากรู้มาที่บูธ
ใครให้เราให้เองโอ้ยเลิศเนาะ
ใช่เราให้เอง
เออ แรงนะ
แกะแอบกระซิบว่าหน่วย10ร้อยเดี๋ยวหน่วย10ร้อยพันหมื่น 6หลัก
เอาหมื่นวะ อุ๊ยเลิศ
บอกไว้เลยว่า 6 หลักส่วนลดในเรื่องของส่วนลดใช่
ในเดือนนี้ แล้วที่สำคัญใครที่มาบูธนี้ล่ะพี่โบ จองยังไง
ไม่ยากเลยค่ะ มาที่บูธนะคะสามารถมาดูแคมเปญมาดูรถมาเลือกชมได้เลย
อ่ะ
หากถูกใจจองในงานแค่ 1,000 บาทเท่านั้น พิเศษรับคูปองน้ำมันเต็มถังไปเลย
อ่ะ
1 ใบด้วย
วันรับรถเอาไปเลยเต็มถังไม่ต้องไปเติม่เพิ่มลูกค้าเนาะ
ใช อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะ
ใช่อ่ะพี่โบไปข้างหน้าฝั่งนู้นหนูไปฝั่งนู้นก็ได้ยังไงฝั่งนี้ด้วยกันโอเค หนูก็ได้อ่ะหนูก็ได้อ่ะหนูก็ได้
โอเค
อ่ะด้านข้างมีอะไรบ้างลืม เออเพราะว่า option มันเยอะ full option มากอ่ะที่สำคัญตัวนี้เขาจะมีตัวสติกเกอร์ให้ ตัวนี้จะเป็นแบบ unlimited นะคะ กระจกของเขาก็จะเป็นสี grey อย่างนี้เลยนะคะสีเป็นสี silver เนาะไม่ใช่สี grey สิเนาะตัวนี้จะมีรอบคันเลยแล้วที่สำคัญนะคะ ตัวสเกิร์ตของเขาก็จะเป็นสีดำเนาะพี่โบเนาะ เขาเรียกว่าสเกิร์ตปะ
ใช่ด้านล่างเขาเรียกว่าตัวแทงด้านข้าง
แทงด้านข้างก็จะเป็นสีดำเลย
ใช่ตัวนี้จะเน้นเป็นสีดำนะคะที่เขาเรียกเป็น limited ก็คือของเราอะตัวกระจกเราจะทำเป็นสีเงินนะคะ
ให้มันตัดกัน
ใช่แล้วก็จะมีแถบด้านข้างสติกเกอร์ที่เราทำเป็นสีเงิน ยาวมาถึงด้านหลังเลย พร้อมกับโลโก้ Star Edition นั่นเอง
ใช่แล้วก็จะมี
แล้วก็พิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือตัว
สปอยเลอร์
สปอยเลอร์หลัง ซึ่งปกติในรุ่น VL อะค่ะจะไม่มี
VL ไม่มี
นะคะ แต่ตัวนี้เรามีให้พร้อมกับติดสติกเกอร์ตัวครีบด้วยเนาะ
สวยนะ
ใช่ อันนี้จะแบบไม่เหมือนใครแล้วก็จะมีความ feeling แบบว่า
จริง ใช่ สปอร์ตหน่อย limited มองเห็นอุ๊ยฉันได้แบบตัว
ใช่ ใช่ฉันมีนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือน secret อะ
ใช่
เวลาเรามี
รถ
secret แล้วเป็นไง
ดีไงแล้วมันรู้สึกใจฟูไงว่าอุ๊ยฉันแบบมีแบบพิเศษอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ ใช่ไหม เหมือนกันเหมือนกันเลยสำหรับเจ้านิสสัน
เออ
Kicks e-Power Star Edition นั่นเอง
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในได้เลย
อ่ะ ต่อไป โอเค
อ่ะเดี๋ยวพาไปชมข้างในก่อนแล้วกันเนาะ ข้างในพิเศษยังไง
ใส่ไข่ไหม
ข้างในพิเศษยังไงอยากขายมากเลยเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นตัว Star Edition เนาะพิเศษก็คือตัวเบาะของเขามันจะเป็นพิเศษกว่าใครเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีตัวปั๊มให้ด้วยว่า Star Edition นะคะแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวท็อปปกติทั่วไปมีอยู่แล้วว่าตัวท็อปก็คือจะมีไฟส่องเท้าให้แล้วก็จะมีไฟ ambient light ไฟส่องเท้ากี่สีนะพี่โบ
ทั้งหมด 7 สีเลยค่ะ
7 สีด้วยนะคะ
ใช่สามารถเลือกได้
ตัวนี้จะมี option อะไรก็คือ option มันก็จะเหมือนตัวท็อปทั่วไปแต่ว่ามันพิเศษก็คือในเรื่องของตัวเบาะเนาะแล้วก็ เอ้ยมีไหม
อะไรเอ่ย
สครับ เนาะ
ใช
นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะมี
่
พวงมาลัย multifunction เป็นทรง D shape ให้นะคะ แล้วก็นะคะ ตัวนี้ก็จะมีถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นกระจกตัดแสงมาพร้อมกล้อง
ใช่ค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่ามีประโยชน์มาก ไม่ว่าจะเจอ
จริง
สภาพแบบฝนตกหนัก หรือว่ากลางคืน
เออ
หรือว่ามีผู้โดยสารแบบนั่งข้างหลังเยอะๆ หรือว่าเราขนของเยอะเนี่ย
มองไม่เห็นเนาะ
เราจะมองไม่เห็นใช่ไหม ตัวนี้บอกเลยว่าคมชัดมากๆเลย
ใช่ จริง แล้วมันมีประโยชน์จริง ๆ นะ เพราะว่าเคยขับรถที่แบบมันเป็นกระจกธรรมดาพี่โบแบบ
ใช่ค่ะ
วิสัยทัศน์อะมันต่างกันเลยกับตัวเนี้ย เพราะว่าตัวนี้มันตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วย
ใช่ แล้วก็เป็นกล้องที่แบบถือว่าโอเคเลยใช่แล้วกล้องตัวนี้จะอยู่ภายในด้วยหากแบบกล้องไม่ชัดเราก็แค่ปัดน้ำฝนด้านหลังเท่านั้นเอง
นะคะ ใช่ นะคะ จริง ใช่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี
ค่ะ
wireless charge ให้นะคะ รถคันนี้ไม่มีเกียร์ก็คือเป็นโหมดใช่ไหมพี่โบ เป็นจอยสติ๊กนะคะ
ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็จะมีหน้าจอ
่
Apple CarPlay ตัวนี้จะรองรับ Android แล้วก็ iOS ด้วยสามารถดู map ได้ตลอดระยะการขับขี่เลย
ใช่ ถูกต้อง
เนาะ
ก็คือฟังก์ชันที่รองรับเนี่ยก็คือจะขึ้นหน้าจอเลย
แล้ว ใช่ ใช่พิเศษยังไงคันนี้
ใช่ให้เราใช้ อ่ะสำหรับคันนี้พิเศษยังไง
คลิกมันขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า
คลิกใช่หลายๆ คนน่าจะทราบกันแล้วว่า Nissan Kicks e-Power เนี่ยเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ 100%เลยนะคะ
ค่ะ ใช่
เรา มีเครื่องยนต์ทำหน้าที่แค่ผลิตกระแสไฟ
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความประหยัดเนี่ยบอกก่อนเลยว่าที่หนึ่ง number one ในใจเลยสำหรับในกลุ่มแบบไฮบริดหรือว่าในกลุ่ม
จริง
segment เนี้ยนะบอกเลยว่าคลิกประหยัดมาก
จริง จริง มีลูกค้าที่แบบขับไฮบริดแล้ววันนั้นที่โยไปภูเก็ตใช่ปะ
อือฮึ
เติมน้ำมันเต็มถัง4 วัน ได้แบบขับ4 วันเลยนะ ลดไปแค่ครึ่งถังอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยแบบเขาเคยขับไฮบริดเขาบอกว่าไฮบริดประหยัดแล้วนะแต่คลิกประหยัดกว่าเขาบอก
อ่าใช
จริง ๆ มันจ่ริง ๆ มาก ๆ เลยแล้วขับดีด้วย มีระบบในเรื่องของตัวกล้องรอบคันนะคะ มีเตือนออกนอกเลนให้ด้วย แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นในเรื่องของล็อกความเร็ว
เป็น ใช่ จะเป็น cruise control แบบ ICC ที่เขาเรียกว่าขับตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งเลย
ใช่ ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมี Rear Traffic Cross Alert ให้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของเตือนจุดอับสายตาก็คือ
ใช่
Blind Spot Warning เนาะ
อ่าฮะใช
นะคะ
่
แล้วก็พิเศษยังไงอีก
มีก็จะมีเลนอ๋อเมื่อกี้บอกนะ
อ่ะ
เออ
ยังไง ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัว MY 2023 ก็จะมีตัว
อ่ะ wireless charge
Wireless Charge แล้วก็มีฮีเตอร์
ใช่ฮีตเตอร์เพิ่มมา
มีหลาย ๆ คนที่แบบเฮ้ยกังวลในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า
ไอใช่ไหมฝ้าตามกระจกเพราะว่าเขาบอกว่าแอร์นิสสันคลิกนี้เย็นมาก
ใช่ จริง จริง
แล้วทำแบบว่าทางภาคเหนืออีสานเนี่ยคือเขาเรียกร้องเลยว่าแบบทำไมไม่มีฮีเตอร์ฮีเตอร์เพราะว่าเขาขับในอากาศหนาวๆเนี่ยมันทำให้ฝ้าขึ้น
เออ จริง ใช
ใช่ค่ะในตัวใหม่ของเราก็คือใส่เพิ่มมาให้แล้วตามคำขอเลย
่ ใช่ แล้วที่สำคัญแบบลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ออกรถไปมีความกังวลในเรื่องของตัวเขาเรียกว่ายาง
อืม
กลัวยางแตกนั่นนู่นนี่ในขับเขาเห็นเยอะไงพี่โบเป็นยังไงพี่โบออกรถไป
อ่าใช่ คืออะจริงๆอะมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยอะจ่ริงๆนะคือไม่ว่าจะแบบบางทีเราขับในถนนที่แบบว่าเราไม่ได้ระวังมันอาจจะเกิดได้
ใช อืม
ในเรื่องนั้นหรืออาจจะมีส่วนหนึ่งที่อ่ะเขาบอกว่ายางในเรื่องของรถไฟฟ้าไอ้ล้อหน้ามันจะเขาเรียกว่ามันยางมันจะ
อืม
ดอกมันจะหมดไว
อ่า
แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันอยู่กับที่การขับขี่ของเรา
ใช
หลักๆเลยนะคะ
่ ใช่ค่ะแล้วพิเศษยังไงรถคันนี้สามารถใช้โหมด EV ถ้าเวลาจอดในห้างอะ
อืม
สามารถใช้ได้โหมด EV อะได้ครึ่งชั่วโมงถ้าสมมุติมันหมดปุ๊บเราก็สามารถสั่งชาร์จได้อีก
สั่งชาร์จได้ใช
ใช่
่
รถไฟฟ้าไม่สามารถใช้ได้ชาร์จได้นะ
อ่า
คือชาร์จเองอ่ะไม่สามารถสั่งชาร์จได้
แล้วที่อันนี้มีดีกว่ารถไฟฟ้าคือรถเป็นรถที่สามารถจอดแปะ
อ่ะ
จอดแปะแล้วเข็นได้ซึ่งรถไฟฟ้าจริงๆทำไม่ได้
อ่ะ เออ ก็คือเข้าเกียร์ว่าง
ใช่เข้าเกียร์ว่างเออใช
เข้าเกียร์ N นั่นแหละ ใช่ตัว่นี้สามารถทำได้แล้วก็ step คือแบบดีมากเออง่ายเนาะ
ง่ายมากใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมเออแล้วพิเศษยังไงตัวนี้จะมีในเรื่องของตัวออโต้โฮใช
โอเค ออโต้เบรกโฮใช่แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าให้ด้วย
่ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ทุกคนแบบคิดว่าตัวนี้เขามีโหมดของเขานะคะเวลาขับขี่เราสามารถเปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่ต้องแตะเบรกหรือไม่ต้องจอดนะคะ
อือฮึ ใช่ไม่ต้องกังวลเลย
ตัวโหมดใช่โหมดก็คือแล้วแต่สถานการณ์ว่ารถติดๆใช้โหมดไหนอยากใช้โหมดเร่งแซงก็ใช้โหมดสปอร์ตได้เลย
ใช่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความถนัดของแต่ละบุคคลด้วยนะคะโอเคไป
ใช่ จริง เดี๋ยวไปดูด้านหลัง
โอเคค่ะ
หนูจะไอ
อ่ะต่อไปเรามาดูด้านหลังกันเลย สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกจะเป็นไฟท้ายนะคะไฟท้ายของเราจะมาถึงแค่ตรงนี้ซึ่งเป็น LED นะคะเหมือนกันรอบคันเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผงทับทิมให้เนาะส่วนกล้องข้างหลังไอตัวกระจกมองหลังที่แจ้งไปเมื่อกี้ก็จะอยู่ข้างในตัวนี้นะคะทำตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามองไม่ชัดเราเพียงแค่ปัดน้ำฝนด้านหลังเท่านั้นเองตัวนี้ก็จะใสแจ๋วเลยนะคะ
จริง
อ่ะส่วนกล้องมองหลังที่บอกเนาะว่าตัวนี้มีกล้อง 360 องศากล้องหน้าก็จะอยู่ตรงโลโก้ข้างๆก็อยู่ที่กระจกซ้ายขวาส่วนด้านหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเป็นกล้องมองหลังก็คือกล้อง 360 องศาเลย
ใช
นะคะเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็สะดวกมากในการใช้งาน
่ จะคลิกเหรอ
คราวนี้มาดูด้านหลังกัน
นึกว่าจะคลิก
อ่ะโอเคและนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะของ Nissan Kicks e-Power สังเกตไหมว่า Nissan เนี่ยคือเน้นมากๆในเรื่องของความกว้างนะคะไม่ว่าจะเป็น Nissan Almera Nissan Kicks บอกได้เลยว่า 2 รุ่นนี้คือ ดีแตกต่างกันแต่ปลายทางเหมือนกันคือประหยัด
กว้างแล้ว ใช่ จริงประหยัดเหมือนกัน
ใช่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วก็แล้วแต่ การใช้งานของแต่ละคนนะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็จะ
อ่ะด้านหน้าเลยใช่
เป็นรถอเนกประสงค์
ปะพอละ
ขนของได้นะคะแล้วก็นั่งได้ด้วยไปเที่ยวได้นะคะได้หลายอย่างเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันเลยไปบอกโปรอีกรอบหนึ่ง
โอเคค่ะ
ไป เราไปทางไหนเราไปทางนี้เราไปทางนี้เราไปทางนี้
อันนี้มีพลังบุญไหมพอแล้วนะเล่นเองแล้วแบบเหนื่อยแล้วอ่ะคือตอนนี้เต็มคอแล้ว
อย่าลืมนะ ใช่มี เออ <laughs> อะไรเหรอ <laughs> อะมาบอกโปรอีกรอบนึงนะคะสำหรับใครที่แบบเอ้ยกำลังมองหารถอยู่หรือกำลังตัดสินใจ
สเล หยอกหยอก อ่ะ
คุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูที่ฟิลได้ หรือใครที่แบบไม่สะดวกสามารถเข้าไปที่โชว์รูมได้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งโชว์รูมของเรานะคะจะอยู่เส้น 345 นะคะนิสสันเมกาออโตโมบิลติวานนท์นั่นเอง
อ่า
หรือใครมาไม่ถูกนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะที่ 025013535 นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ไอ้นะคะ ถ้าอยากคุยกับโบ อยากคุยกับน้องโยนะคะสำหรับโบนะคะ
อุ้ย
ก็คือ 0887605868 ค่ะ
พลังบูมเยอะ ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะสำหรับเบอร์ของโยนะคะ อยู่ที่ 0969014945 นะคะ
ค่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวจะย้ำโปรโมชั่นนิสสันคิกสรุปให้อีกทีหนึ่งละกันนะคะสำหรับเจ้านิสสันคิก e-Power คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่
ใช่
19,999 บาทนะคะ หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0% นาน 5 ปีเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายนะคะอย่างที่บอกว่าตัวนี้สำหรับใครที่ชอบส่วนลดเยอะๆ ส่วนลดและ
มาเออ
ตัวนี้มีให้ถึง 6 หลักเลยนะคะ
รนอยากให้เยอะเหรอเออ
ใช่เยอะมาก ถ้าอยากรู้มาหากันที่บูธได้นะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าเก่านะคะข้าราชการนะคะ
ใช่ค่ะ
รับเพิ่มอีก 10,000 บาท แล้วก็ลูกค้าที่ตรงสิทธิ์นะคะ สามารถเช็คสิทธิ์ก่อนได้นะคะ
ใช
หากคุณตรงสิทธิ์เช็คแล้วขึ้นสิทธิ์เนี้ยได้อีก
่
10,000 บาท อยากบอกว่าข้อเสนอเยอะมากของแถมคือจัดเต็มพร้อมใช้งานเลยแล้วก็ส่วนลดก็คือจัดเต็ม
อ่ะใช่ค่ะ เยอะจริงๆอ่ะอยากให้ลูกค้าแบบเข้ามาชมหรือเข้ามาดูก่อนแล้วกันเนาะก่อนตัดสินใจแต่ถ้าใครไม่สะดวกมาก็สามารถติดต่อได้นะคะ
นะคะ ใช่
วันนี้เรายังอยู่กันถึงวันที่เท่าไหร่พี่โบ
เราอยู่กันยาวๆเลยน้องโยยาวมาก
โอ้ยาวมากแต่ยาวยาวไม่รู้ว่ายาววันไหนอ่ะ
45 วันเลยค่ะ อยู่กันไปเลยยาวๆ
ใช่อ่ะสำหรับวันนี้เราก็ โบก็ใช่
ขอตัวลาไปก่อน ใช่ ขอย้ำนะคะว่า ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 1 โซนสเปล่
ใช
ข้างๆ H&M ค่ะ มาหาเราได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ก็สำหรับวันนี้เราต้องไปจริงๆแล้ว
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ต้องไปฝึกพลังบุญต่อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่า ช่วงนี้นิสสันคิกค่อนข้างแรงพลังเยอะนิดนึง
ใช่ค่ะ
ไปแล้ว
ค่ะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ